เป่าเหวินได้นำกล่องไม้เล็กๆขนาดเท่าฝ่ามือห่อหุ้มด้วยผ้าแดงออกมามอบแก่เขาโดยพูดว่า หวังย่งนี่คือของฝากจากเหมยฟางก่อนที่กองม้าต่างของเราจะออกเดินทางวันหนึ่งเธอได้มาหาเราที่บ้านพูดว่าฝากของนี้มาให้นายและขอให้เราบอกแก่นายว่าพ่อของเธอคือนายเล่าเจียได้เสียชีวิตแล้ว ขอบคุณเป่าเหวินที่นำของฝากนี้มาให้เหมยฟางอยู่สุขสบายดีหรือ ซางอุ่นเปิงถามด้วยจิตใจที่ห่วงหา เหมยฟางสบายดีและเธอก็ยังฝากมาบอกอีกว่าเธอและแม่ของเธอคิดถึงนายมากอยากให้นายกลับไปที่ยูนนานอีก ขอบคุณเป่าเหวินขอบคุณ ซางอุ่นเปิงกล่าวแก่เป่าเหวินคนกองม้าต่างทางไกลจากยูนนาน วันนั้นหลังจากเป่าเหวินและเพื่อนกลับไปสู่กองม้าต่างที่ปางล้อแล้ว ซางอุ่นเปิงได้เปิดดูกล่องของฝากจากยูนนานด้วยใจที่ตื่นเต้นยินดี เมื่อเปิดกล่องออกก็ได้พบผ้าเช็ดหน้าผืนน้อยสีขาวปักด้วยด้ายสีเป็นรูปดอกไปเหอดอกเล็กๆที่กำลังเบิกบานแต่ไม่มีข้อความอื่นใด เพียงแต่มีลายสลักไว้ว่าเหมยฟางเท่านั้น ซางอุ่นเปิงเพ่งพิจารณาผ้าเช็ดหน้ารูปดอกไปเหอ เขาแลเห็นภาพดวงหน้าของเธอและอดีตรักที่อยู่นานซึ่งยังคงตราตรึงฝังลึกอยู่ในดวงใจ เป่าเหวินและกองคาราวานม้าต่างทางไกลจากยูนนานพักค้างแรมอยู่แม่ฮ่องสอน3 วัน ก่อนที่จะอำลาไปซางอุ่นเปิงได้ฝากของไปให้เหมยฟางด้วยเช่นกันของฝากของเขาก็บรรจุในกล่องไม้เล็กๆอย่างดีภายในเป็นพัดไม้หอมที่แกะสลักลวดลายงดงาม2 อัน อันหนึ่งแก่เหมยฟางอีกอันหนึ่งแก่นายหญิงพร้อมด้วยจดหมายที่เขาบรรจงเขียนด้วยลายมือข้อความเป็นภาษาไตหรือไทยใหญ่ว่า แม้คืนวันจะผันผ่านนานเพียงใดแต่ดอกไปเหอจะเบิกบานอยู่ภายในใจของฉันชั่วนิรันดร์ จาก หวังย่ง กองม้าต่างอันยืดยาวของเป่าเหวินลับหายไปแล้วซางอุ่นเปิงส่งจิตส่งใจส่งความรักความเมตตาไมตรีข้ามฟ้าไปยังมณฑลยูนนาน ขอให้เหมยฟางและนายหญิงจงมีแต่ความสุข ขอให้เตาฟ่งตลอดจนทุกๆคนที่อยู่นานจงมีแต่ความสุขและขอให้เป่าเหวินพร้อมด้วยกองม้าต่างที่มาด้วยกันจงกลับคืนถึงมณฑลยูนนานโดยสวัสดิภาพเถิด ส่างอุ่นเปิงยืนอำนวยพร เช้าวันต่อมาชายหนุ่มใส่บาตรพระและเจ้าส่างที่มาบิณฑบาตหน้าบ้าน ครั้นใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญส่งให้แก่ดวงวิญญาณของนายเล่าเจียผู้ล่วงลับไป โดยขณะกรวดน้ำหยาดรินไหลลงดินเขาได้กล่าวอย่างจริงใจว่า อิทังเมยาตีนังโหตุขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วนี้จงสำเร็จแก่นายเล่าเจีย หากมีความทุกข์ก็ขอให้จงพ้นจากความทุกข์หากดำรงอยู่ในความสุขก็ขอให้จงเป็นสุขเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเทิน หลังจากนั้นอีกประมาณ7 วันต่อมาท่านครูบาอูแลงได้ชักชวนส่างอุ่นเปิงขึ้นไปกับท่านที่วัดปลายดอยหรือวัดพระธาตุดอยกองมู เพื่อทำกิจของสงฆ์ในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งรักษาการเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ด้วยเพราะยังไม่มีเจ้าอาวาสรูปใหม่มาแทนที่ กลางดึกซึ่งเป็นคืนแรมกลางเดือนห้าท้องฟ้าเหนือองค์พระธาตุกองมูทั้งสององค์สว่างพราววาวแววด้วยแสงจันทร์แรมและหมู่ดาวน้อยใหญ่ ส่างอุ่นเปิงนั่งสงบนิ่งขัดสมาธิบัลลังก์อยู่ต่อหน้าองค์พระธาตุเขาได้แลเห็นภาพประหลาดด้วยมโนมยิทธิอันเกิดจากพลังฌานเตโชกสิณ มีชายหญิงกลุ่มใหญ่ประมาณ 8-9 คนรูปร่างงดงามผ่องใสแต่งกายด้วยชุดไตพื้นเมืองผู้ชายมีผ้าสีขาวพันโพกศีรษะส่วนผู้หญิงเกล้าผมทรงสูงเป็นมวยไว้ทางด้านหลังมีหวีประดับมุกประดับทองและช่อดอกไม้เดินตามกันมาจากความมืด คนแปลกหน้ายามรัตติกาลกลุ่มนั้นพากันเดินมานั่งลงเรียงกันห่างจากจุดที่เขานั่งเข้าฌานอยู่ออกไปไม่ไกลเท่าไหร่นักแล้วพากันยกพวงมาลัยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมกรุ่นจรุงใจขึ้นมาประนมจบอธิษฐานอยู่เป็นเวลานานด้วยความตั้งอกตั้งใจ อธิษฐานจบแล้วก็พากันวางพวงดอกไม้บูชานั้นที่ฐานขององค์พระธาตุประนมมือวันทาอภิวาทก้มกราบช้าๆด้วยความเคารพศรัทธาอย่างลึกซึ้ง อาการก้มกราบของเขาทั้ง9คนนั้นอ่อนน้อมพร้อมเพรียงกันเป็นภาพที่เห็นแล้วบังเกิดความประทับใจจนสุดจะพรรณนา กราบแล้วก็ต่างพากันเงยหน้าประนมมือสวดมนต์ดวงตาจ้องแลดูองค์พระธาตุอย่างมุ่งมั่นในขณะที่ปากก็เอ่ยบทสวดสั้นๆสรรเสริญเป็นเสียงทิพย์เสียงธรรมดังกังวานไปทั่วลานองค์พระธาตุเจดีย์แห่งนั้นว่า พุทโธติโลกะสรโนพุทโธสุริโยตะโมนุโท คัจฉโตสรนังเขมังพุทโธเมสรนังวรังพระพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งของไตรโลกพระพุทธเจ้าทรงเป็นประดุจพระอาทิตย์ที่กำจัดความมืดข้าพเจ้าขอถึงอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันเกษม พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกข้าพเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เมื่อสวดสรรเสริญแล้วก็ลุกขึ้นโดยพร้อมเพรียงกัน ทันใดนั้นก็ปรากฏมีเทียนทองสว่างเรืองขึ้นในกระพุ่มมือของชายหญิงทั้งเก้า พวกเขาพากันประนมมือถือเทียนทองทำประทักษิณคือเวียนขวาไปรอบๆองค์พระธาตุแสงไฟจากเทียนทิพย์เทียนทองสาดส่องให้เห็นดวงหน้าอันปีติเอิบอิ่มของคนทั้งเก้าคนอย่างชัดเจน เมื่อเดินทำประทักษิณครบ3 รอบแล้ว ก็พากันปักเทียนทิพย์เทียนทองไว้ที่ฐานองค์พระธาตุก้มกราบกระทำสักการะอำลา ส่างอุ่นเปิงค่อยๆถอนจิตออกจากองค์ฌานแต่ภาพของคนประหลาดยามรัตติกาลก็ยังไม่เลือนหายยังคงแลเห็นด้วยตาเนื้อ ชายหนุ่มหันไปประนมมือไหว้พวกเขาด้วยความเคารพแล้วกล่าวเอ่ยทักทายด้วยภาษาใจขึ้นว่า ไม่สูงค่าท่านทั้งหลาย เฮาส่างอุ่นเปิงขออนุโมทนาบุญของพวกท่านด้วยบุญบูชาองค์พระธาตุด้วยพวงดอกไม้และเทียนทิพย์เทียนทองสาธุสาธุสาธุขออนุโมทนา คนทั้งเก้านั้นต่างหันมายิ้มให้คนที่มีลักษณะเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าใหญ่ก็กล่าวตอบส่างอุ่นเปิงขึ้นว่า ขอบคุณส่างอุ่นเปิง พวกเฮาก็ขออนุโมทนาบุญของท่านด้วยเช่นกันเฮาเห็นท่านแต่แรกแล้วที่ไม่ทักทายเพราะเห็นท่านนั่งเข้าฌานทำสมาธิอยู่จึงไม่รบกวน ดีใจที่ได้พบเห็นในคืนนี้ แสงฌานบารมีของท่านสว่างไสวยิ่งนักพวกเขาไม่เคยเห็นว่าจะมีใครในเมืองแห่งนี้มีแสงฌานเทียบเท่ากับท่านได้เลย ขอบคุณท่านเทวา เฮาก็ยินดีที่ได้พบพวกท่าน พวกท่านเป็นใครหนอ มาจากที่ใดแล้วมาไหว้พระธาตุแห่งนี้บ่อยไหม ขออนุญาตถาม พวกเฮาเป็นอากาศเทวดา แต่ก่อนเคยเป็นบริวารของจองตองสูผู้สร้างพระธาตุเจดีย์ดอยกองมูองค์ใหญ่นี้เมื่อปีพ.ศ. 2403 ครั้งนั้นพวกเฮาและหมู่มิตรสหายที่มาด้วยกันนี้ได้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างองค์พระธาตุเจดีย์ด้วยจิตศรัทธาด้วยพลานิสงส์นั้นทำให้พวกเขาเมื่อสิ้นชีวิตจากชาตินั้นแล้วได้ไปบังเกิดเป็นอากาศเทวดาชั้นดาวดึงส์ทุกๆคน เราระลึกถึงผลบุญแห่งตนขึ้นมาได้ก็ดีใจจึงพากันลงมากราบมาไหว้พระธาตุเจดีย์อันเป็นบุญยสถานที่พวกเขาเคยมีส่วนร่วมสร้าง ส่างอุ่นเปิงเอ๋ยบุญนั้นมีจริงพวกเขาทั้ง9คนนี้ได้ประจักษ์แก่ตนเองแล้ว เมื่อก่อนเขาก็เคยเกิดเป็นคนในแม่ฮ่องสอน ชาตินั้นยากจนนักมีบ้านอยู่บริเวณหนองจองคำ เมื่อจองตองสูริเริ่มสร้างพระธาตุเจดีย์พวกเขาก็มาช่วยด้วยจิตศรัทธาไม่นึกไม่ฝันว่าบุญจากการร่วมสร้างเพียงเท่านั้น จะมีอานิสงส์มากมายไพศาล เฮาทุกคนมีปราสาททองพรั่งพร้อมด้วยทิพยสมบัติเสวยสุขอันเกิดจากบุญนั้นปรากฏอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ บุญมีจริงส่างอุ่นเปิงบุญมีจริงจงหมั่นสร้างสมบุญต่อไปเถิด อากาศเทวดาอดีตชาวเมืองแม่ฮ่องสอนแต่โบราณกล่าวยืนยัน แล้วก็พากันก้าวเดินเลื่อนลอยขึ้นสู่เวหาหาวที่มีหมู่ดวงดาวพราวพรายวิบวิบวับวับระยิบระยับแสง ชายหนุ่มผู้มีปณิธานในการสร้างสมกุศลบารมีได้เห็นแล้วก็ยิ่งบังเกิดความปีติอบอุ่นใจ มั่นใจในบุญกุศลคุณความดีที่ตัวเองได้ภาคเพียรบำเพ็ญมา ต้นเดือน6ส่างอุ่นเปิงได้เดินทางไปร่วมอนุโมทนาบุญงานพิธีปอยส่างลองที่บ้านกุ่งไม้สัก บ้านกุ่งไม้สักเป็นหมู่บ้านชาวไทยใหญ่ตั้งอยู่บนเนินเขาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านปางหมู สภาพของหมู่บ้านในเวลานั้นมีต้นไม้สักขึ้นเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมาก ต้นสักแต่ละต้นขนาดใหญ่ไม่ต่ำกว่า 2-3 คนโอบพุ่งตรงขึ้นไปลิบลิ่วจนต้องแหงนคอมองด้วยเหตุที่เป็นเนินเขาและมีต้นสักอยู่มากมายทั่วบริเวณจึงพากันเรียกว่า บ้านกุ่งไม้สัก กุ่งหมายถึงเนินเขาส่วนไม้สักก็หมายถึงต้นสัก ส่างอุ่นเปิงพักอยู่ที่บ้านพ่อเฒ่าในซึ่งเป็นชายชราอายุกว่า80ปีเป็นคนเก่าแก่ดั้งเดิมของหมู่บ้านพ่อเฒ่าในนี้มีศักดิ์เป็นญาติของส่างอุ่นเปิงรู้จักกับย่าของส่างอุ่นเปิงเวลามีการงานใดๆก็มักจะส่งข่าวไปมาหาสู่กันเสมอไม่ลืมเลือนความสัมพันธ์กัน หลังจากพิธีปอยส่างลองคือบวชเณรลูกแก้วเสร็จสิ้นลงแล้วก็ได้อยู่พักค้างสนทนากับพ่อเฒ่าและแม่เฒ่าในยามค่ำคืน จุดตะเกียงน้ำมันก๊าซดวงหนึ่งส่องแสงสว่างวอมแวม แล้วสนทนากัน พ่อเฒ่าในได้เล่าเรื่องประหลาดน่าพิศวงให้ส่างอุ่นเปิงฟังว่า เมื่อ 4-5 คืนที่เพิ่งจะผ่านมาพ่อเฒ่าและชาวบ้านหลายคนซึ่งปลูกเรือนอยู่ติดกับป่าสักใหญ่นี้ต่างได้ยินเสียงคนร้องไห้ดังแว่วมาในยามดึก หลายคนตื่นขึ้นมาฟังพระและเจ้าสางที่วัดกุงไม้สักก็ได้ยินและเล่าลือว่า เป็นเสียงของผีนางไม้ตนหนึ่งร้องไห้ดังแว่วมา ชาวบ้านต่างพากันสะดุ้งกลัวไปปรึกษากับท่านครูบาเจ้าอาวาสวัดกุงไม้สัก เจ้าอาวาสก็บอกว่าท่านเองก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดนางผีตนนั้นจึงร้องไห้ติดต่อกันหลายคืน ชาวบ้านและพระบางรูปเกรงว่าจะเกิดเหตุอาเพศร้ายขึ้นในหมู่บ้าน จึงปรึกษาหารือกันเพื่อช่วยกันทำพิธีเลี้ยงผีเจ้าเมืองที่ศาลเจ้าเมืองใหญ่หลังวัดกุงไม้สักในวันพรุ่งนี้เช้าพ่อเฒ่าในบอกว่า ส่างอุ่นเปิง อย่าเพิ่งกลับนะอยู่ร่วมพิธีไหว้ศาลเจ้าเมืองด้วยกันก่อนพรุ่งนี้จะมีพิธีเซ่นสรวงและกันตอผีในศาลเจ้าเมือง ได้พ่อเฒ่าเฮาจะอยู่ร่วมพิธีด้วยว่าแต่คืนนี้นางผีตนนั้นจะร้องไห้เสียงดังมาอีกไหมส่างอุ่นเปิงถาม เฮาก็อ่ำหูแต่มันฮ้องมาหลายคืนแล้วหนาหากมันยังอยู่คิดว่าคืนนี้ก็อาจจะฮ้องอีกดึกๆพวกเฮาคอยฟังกันเถอะ แล้วกลางดึกคืนนั้นก็มีเสียงร้องไห้ดังโหยหวนแว่วมาจริงๆ พ่อเฒ่าในเรียกบอกส่างอุ่นเปิงเสียงสั่นๆว่า ได้ยินไหม ส่างอุ่นเปิง มันฮ้องดังมาอีกแล้วได้ยินพ่อเฒ่าเสียงดังแว่วมาทางป่าโน้นเป็นเสียงผีแม่ยิงจริงๆด้วยฮ้องไห้ทำไมหนอน่าสงสารจริงส่างอุ่นเปิงรำพึงด้วยความประหลาดใจ เสียงนั้นดังอยู่ยาวนานกว่าจะเงียบ หายไป พอรุ่งเช้า ส่างอุ่นเปิงก็ช่วยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหิ้วตะกร้าใส่ข้าวปลาอาหารเทียนธูปดอกไม้ตรงไปที่วัดกุ่งไม้สัก ซึ่งเป็นสถานที่ติดกับแนวป่าสักใหญ่ ศาลเจ้าเมืองหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหอเจ้าเมืองตั้งอยู่ใต้โคนต้นไทรใหญ่รอบๆก็เป็นหมู่แมกไม้ที่ร่มครึ้มพ่อเฒ่าในบอกว่าศาลเจ้าเมืองนี้ตั้งขึ้นมาพร้อมๆกับการตั้งหมู่บ้านแห่งนี้แล้วเป็นเรือนไม้ขนาดย่อมๆสร้างให้มีหลังคาซ้อนสองชั้นมีรั้วไม้ประตูไม้ห้อมล้อมอยู่โดยรอบ เมื่อไปถึงส่างอุ่นเปิงเห็นผู้คนและพระภิกษุสงฆ์ตลอดจนเจ้าส่างสามเณรน้อยทยอยกันมา พระและเจ้าส่างนั่งบนแคร่ไม้ไผ่สูงทางด้านเหนือ ส่วนญาติโยมสาธุชนปูเสื่อลำแพนนั่งกันอยู่เต็มลานดินหน้าศาลเจ้าเมือง เครื่องเซ่นสรวงผีเจ้าเมืองใส่ถ้วยใส่จานวางอยู่เต็ม มีกับข้าวขาวหวานไก่ต้มหมูต้มไข่ต้มข้าวเปล่าและเหล้าเป็นขวดๆดอกไม้หลากสีซึ่งเป็นดอกไม้สดดอกเข็มดอกมะลิดอกบานชื่นดอกดาวเรืองดอกเอื้องดอกกล้วยไม้วางเต็มกระด้งซึ่งตั้งบนพานหวายบูชาไว้ทรงกลิ่นหอมฟุ้งกลิ่นธูปควันเทียนซึ่งจุดปักบนหิ้งลอยอบอวนไปทั่วบริเวณ เมื่อพระและผู้คนมาพร้อมเพรียงกันแล้ว พ่อเฒ่าอายุราว70 ปีคนหนึ่งแต่งชุดขาวซึ่งชาวบ้านเรียกว่าปู่เจ้าเมืองก็เริ่มนำพาทำพิธี โดยจุดธูปจุดเทียนเซ่นไหว้บอกกล่าวอยู่ยาวนานหลังจากนั้นก็เป็นการทำพิธีประทับทรงเพื่อให้ผีเจ้าเมืองมาประทับทรงอำนวยอวยพรแก่ผู้คนในหมู่บ้าน ผีเจ้าเมืองตนหนึ่งลงมาประทับร่างคนทรงซึ่งเป็นผู้ชายอายุราว50 ปีคนหนึ่งเป็นอันดับแรก ร่างของชายคนนั้นสั่นเทาสั่นเทิมโยกไปโยกมาแล้วลุกขึ้นยืนทำท่าถือไม้เท้าเป็นคนแก่หลังโก่งพูดเสียงสั่นๆราวกับคนอายุสัก100 ปีแต่เสียงดังอย่างทรงพลังอำนาจว่า ขอให้ลูกหลานทั้งหลายจงอยู่ดีมีความสุขขอให้ข้าวกล้าในนางอกงามคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายขอให้อันตรายตลอดจนโรคภัยอย่าได้มาใกล้กลาย ขอบใจ ขอบใจ ที่พากันมาไหว้มากันต่อ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข พูดแค่นั้นก็นั่งลงตัวสั่นโยกไปโยกมา เจ้าปู่ เจ้าปู่ 3-4 คืนที่ผ่านมานี้มีเสียงผีฮ้องไห้น่ากลัวเหลือเกินดังมาจากป่าสักหลังวัดเป็นเสียงผีอีสังมันฮ้องไห้ทำไม จะเกิดเหตุอาเพศภัยอันใดเจ้าปู่บอกพวกเขาด้วย แม่เฒ่าสูงอายุคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าถามขึ้นแทนชาวบ้านแต่ผีเจ้าเมืองไม่ตอบนั่งสั่นเทิมสั่นพับๆอยู่ครู่หนึ่งก็ล้มก้มลงกับพื้นชาวบ้านทุกคนใจเต้นระทึกจ้องดูท่าทางอันแปลกประหลาดของร่างทรงนั้นบัดดลทุกคนก็ต้องสะดุ้งเฮือกจู่ๆร่างทรงซึ่งก้มหน้าอยู่ก็เงยหน้าขึ้น มีท่าทางท่าทีที่ผิดไปจากคนแก่ราวอายุ100 ปีกลายเป็นนั่งตัวตรงมือข้างหนึ่งยกขึ้นป้ายเช็ดน้ำตาที่หลั่งไหลออกมาพลั่งๆร่างทรงนั้นร้องไห้น้ำตาอาบแก้มสะอึกสะอื้นฮักฮักอย่างเสียอกเสียใจเห็นได้ชัดเจน เสียงร้องไห้นั้นดังมากทุกคนได้ยินแล้วก็ขนลุกเกลียวเพราะเป็นเสียงของผู้หญิงสาวมันเป็นเสียงที่ส่างอุ่นเปิงและทุกคนในที่นั้นจำได้ เป็นเสียงของผีร้องไห้ที่ดังมาในยามดึกซึ่งทุกคนได้ยินและหวาดกลัวกัน คนที่นั่งอยู่ด้านหน้าพากันสะดุ้งลืมตัวกระเถิบถอยห่างตะลึงมอง ผีในร่างทรงไม่ได้แสดงอาการดุร้ายเอาแต่ร้องไห้ ท่านครูบาเจ้าอาวาสได้สติก่อนคนอื่นท่านเอ่ยถามผีในร่างทรงตนนั้นขึ้นว่าโยมเอ๋ยเสียงฮ้องไห้ 3-4 คืนที่ผ่านมาเป็นเสียงโยมเหรอ ท่านครูบาใช่แล้วเป็นเสียงฮ้องของเฮา ผีในร่างทรงเงยหน้าขึ้นตอบน้ำตาไหลพรากไม่ยอมหยุด ชาวบ้านได้สติพากันจ้องตะลึงแลมองเป็นตาเดียว เจ้าส่างหลายรูปนั่งเบียดกันทำตาโตอย่างตื่นกลัวต่อเหตุการณ์ประหลาดที่ได้พบเห็น ส่างอุ่นเปิงนั่งอยู่ด้านหลังรู้สึกพิศวงสงสัยจึงรีบสำรวมจิตเข้าฌานใช้มโนมยิทธิเพ่งพิศดู เขาได้เห็นว่าเบื้องหน้าบนศาลเจ้าเมืองที่ร่างของคนทรงมีดวงวิญญาณของผีสาวนางไม้ผมยาวตนหนึ่งแทรกซ้อนสิงสู่อยู่จริงๆเธอสวมชุดไตสีเขียวดวงหน้าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าสูบโทมระทมทุกข์ โยมเป็นอะไร เสียใจอะไรจึงฮ้องไห้ติดกันหลายคืน ชาวบ้านตลอดจนพระเจ้าพระสงฆ์ต่างพากันหวาดกลัวไปหมดแล้ว ท่านครูบาเจ้าอาวาสวัดกุ่งไม้สักเอ่ยถามเสียงสั่นๆยังตื่นเต้นพิศวงเช่นกัน ท่านครูบา เฮากลัวเฮาเสียใจเมื่อ5-6 วันที่ผ่านมามีคนทำไม้ของบริษัทฝรั่งมาตีตราจะตัดไม้สักในป่านี้เขาทำเครื่องหมายจะตัดต้นสักที่เฮือนเฮาตั้งอยู่ เฮาไม่อยากไปเฮาไม่อยากย้ายเฮาอยากอยู่ที่เดิมเฮาอยู่ที่นี่มากว่า200 ปีแล้วมาอยู่ก่อนที่จะมีวัดนี้และก่อนที่จะมีหมู่บ้านนี้เสียอีก ผีนางไม้ตนนั้นพูดเล่าปนสะอื้นเจ้าอาวาสและชาวบ้านทั้งหลายครั้นได้ยินนางผีบอกดังนั้นก็เงียบไปเข้าใจในเหตุการณ์ ช่วยด้วย ช่วยเฮาด้วยผีนางไม้วิงวอน ทันใดนั้นเธอหันหน้ามาทางส่างอุ่นเปิงจ้องดูส่างอุ่นเปิงอย่างประหลาดใจ เธอแสดงอาการแปลกใจและดีใจลุกขึ้นยืนก้าวเดินลงมาจากศาลเจ้าเมืองท่าทางเดินเป็นกิริยาของผู้หญิงชัดๆคนที่นั่งอยู่ด้านหน้าแหวกทางถอยห่างออกเป็นช่อง ผีนางไม้ในร่างของคนทรงเดินมาทรุดนั่งที่หน้าส่างอุ่นเปิงแล้วพูดวิงวอนว่า ท่านผู้นี้จะช่วยเฮาได้ เฮาเห็นแสงความเมตตาเปล่งประกายมาจากตัวของท่านช่วยเฮาด้วยช่วยเฮาด้วยพูดแล้วก็ลุกขึ้นยืนเดินไปก้มไหว้ท่านครูบาเจ้าอาวาสพูดวิงวอนน้ำตาไหลขึ้นอีกว่า ท่านครูบา ช่วยเฮาด้วย ท่านกับผู้ชายคนนั้นช่วยเฮาได้เฮาเห็นแสงแห่งความเมตตาของเขาและของท่าน โยมโยมอยู่ที่ไหนอาตมาจะรู้ได้อย่างไร ท่านครูบาเจ้าอาวาสถาม ผู้ชายคนนั้นเขาหูเขามองเห็นโยม ผีนางไม้ในร่างของคนทรงชี้มือมาทางส่างอุ่นเปิง เธอหมอบกราบเจ้าอาวาสอีก3 หนแล้วซบหน้านิ่งตัวสั่นเทิมเงียบไป ครู่ต่อมาคนทรงนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นปู่เจ้าเมืองซึ่งเป็นคนนำทำพิธีมาจับแขนเขาเขย่าผู้ชายคนทรงจึงรู้สึกตัว ผีออกไปแล้ว ผีออกไปแล้วชาวบ้านต่างพูดบอกกันด้วยความประหลาดใจ ส่างอุ่นเปิงรู้ที่มาของผีนางไม้ ก็นำพระและชาวบ้านเดินตามผีนางไม้ไปทางป่าสักใหญ่ท้ายวัดเดินกันมาประมาณ10 นาทีก็ถึงดงสักใหญ่ซึ่งมีต้นสักขึ้นเรียงรายกันอยู่ ส่างอุ่นเปิงเห็นเธอเดินเข้าไปที่โคนต้นสักขนาดใหญ่สูงลิบลิ่วต้นหนึ่งชายหนุ่มจึงชี้ให้ท่านครูบาเจ้าอาวาสและชาวบ้านได้ดู ต้นนั้นท่านครูบาเธออยู่ต้นนั้น ส่างอุ่นเปิงพูดบอกทุกคนพากันเดินเข้าไปดูได้เห็นที่โคนต้น มีรอยตอกประทับตราว่าจะต้องถูกตัดโค่น เมื่อกลับมาที่วัดก็ปรึกษาหารือกันส่างอุ่นเปิงแนะนำว่าให้ท่านครูบาและชาวบ้านทำฎีกาถวายเจ้าฟ้าแห่งเมืองขอให้เจ้าฟ้าติดต่อกับฝรั่งของบริษัทบอมเบย์เบอร์มาที่ตั้งที่ทำการอยู่ในเวียงแม่ฮ่องสอนโดยขอให้ยกเว้นป่าสักใหญ่แห่งนั้นไว้เพื่อให้ผีนางไม้ตนนั้นได้อาศัยสิงสู่อยู่ต่อไป และเพื่อให้ป่าสักใหญ่ใกล้วัดยังคงอยู่ให้ความร่มเย็นแก่พระและสาธุชนในหมู่บ้าน ส่างอุ่นเปิงกลับมาหาท่านครูบาอูแลง ซึ่งเจ้าฟ้าเมืองแม่ฮ่องสอนและเจ้านางให้ความเคารพนับถือ ขอให้ท่านครูบาอูแลงช่วยเจรจาอีกแรงหนึ่ง ท่านครูบาอูแลงส่างอุ่นเปิงเจ้าอาวาสวัดกุ่งไม้สักและชาวบ้านชาววัดกุ่งไม้สักพากันถวายฎีกาที่หอเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าทรงตอบรับด้วยความเมตตากรุณาต่อคณะสงฆ์และชาวบ้านกุ่งไม้สักอีก3 วันต่อมาก็มีคำสั่งลงมาจากหอเจ้าฟ้านั้นว่า ได้ติดต่อกับบริษัทบอมเบย์เบอร์มาแล้วและได้รับการตกลงยินยอมไม่เข้าไปตัดไม้ในป่าสักใหญ่ใกล้วัดกุ่งไม้สักแห่งนั้น ส่างอุ่นเปิงและท่านครูบาอูแลง นำหนังสือของเจ้าฟ้าไปแจ้งแก่เจ้าอาวาสวัดกุ่งไม้สักและชาวบ้าน พอทุกคนได้ยินข่าวก็ต่างพากันแสดงความยินดี ส่างอุ่นเปิงซื้อผ้าแพร3สีผืนใหญ่3ผืนไปผูกพันรอบโคนต้นสักใหญ่ซึ่งผีนางไม้ตนนั้นสิงสถิตอยู่เขาพูดกล่าวแก่เธอว่า แม่นางไม้เอ๋ยอยู่ดีมีความสุขเถอะนะ เจ้าฟ้าแห่งเมืองท่านมีฎีกาลงมาแล้วต้นสักอันเป็นวิมานของเธอและบริวารจะไม่ถูกตัดโค่นขอให้เธอจงพักอยู่ด้วยความสุขสำราญตลอดไปเถิด สิ้นเสียงพูดบอกของส่างอุ่นเปิง ทั้งพระและชาวบ้านที่พากันติดตามไปต่างพากันพิศวงเพราะจู่ๆก็บังเกิดมีสายลมพัดอื้ออึงดังสู้สู้มาอย่างรุนแรงท่ามกลางกระแสแห่งสายลมประหลาดในป่าสักแห่งนั้นส่างอุ่นเปิงและทุกๆคนต่างได้ยินเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งตะโกนพูดดังแว่วมาด้วยความปิติยินดีมีความสุขใจว่า ยินโจมข้า ยินโจมข้า ขอบคุณ ขอบคุณ